At the newly incorporated Starbase, Texas. This is the first new city made in America in, I think, quite a few decades.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้า สู่รายการเจาะ ลึกประเด็น น่าสนใจนะคะสำหรับวันนี้ เราจะมาคุยกันในเรื่องที่
At least that's what I'm told. And
เรียกว่าเป็น ความฝันอันยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติเลยก็ว่าได้ค่ะ
very cool name. And it's named that because it
สวัสดี ครับ
is where we're going to develop the technology necessary to take
ใช่ครับ เป็นเรื่องที่ทั้งน่า ตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายมาก
humanity
ค่ะ
and civilization and life as we know it to another planet for the first time in the 4.5 billion year history of Earth.
เราจะมา สำรวจ ความคืบหน้าล่าสุด แล้วก็ วิสัยทัศน์ ของ SpaceX เกี่ยวกับยาน Starship กับเป้าหมายในการพาเราไปตั้งรกรากบนดาวอังคารกันค่ะ
ๆ ครับผม
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ ส่วนใหญ่ก็อ้างอิงมาจากการนำเสนอครั้งล่าสุดของอีลอน มัสก์ที่ Starbase ใน
So we go with this little video here.
เท็กซัสเลยนะคะ
This is how it started off,
เห็นว่ามีวิดีโอจาก ช่อง Video from Space ใน
with basically nothing.
YouTube ด้วย
ใช่ครับเป็นการอัปเดต
So
ความคืบ
Starbase started off as basically a sandbar
หน้าที่สำคัญเลยทีเดียว
เป้าหมายการพูดคุยของเราวันนี้ก็คืออยากจะ ทำความเข้าใจภาพรวม
with nothing.
สเกลของโครงการมันใหญ่ขนาดไหน แล้วก็เทคโนโลยีสำ
Even those little things we built, obviously.
คัญที่ต้องพัฒนาให้สำเร็จมีอะไรบ้าง รวมถึงกรอบเวลาคร่าวๆ ที่เขาตั้งเป้าไว้ใน การทำให้มนุษย์
That's the original sort of
กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่
Mad Max rocket.
อาศัยอยู่บนหลายดาวเคราะห์ได้
ครับ น่าสนใจมากครับ เริ่มตรงไหนก่อนดีครับ
เริ่มกันที่ Starbase ก่อนเลยไหมคะที่เท็กซัส เห็นว่าพัฒนาไปเร็วมากๆ จากที่แบบว่าแทบไม่มีอะไรเลยกลายเป็นโรงงานผลิตจรวดแล้วก็ฐานปล่อยขนาดใหญ่ไปแล้ว
ใช่ครับ ความเร็วในการพัฒนานี้เป็นอะไรที่
This is where you discover lighting is very important for that Mad Max rocket.
น่าทึ่งมากจริงๆ เขาเปลี่ยนพื้นที่ตรงนั้นให้กลายเป็นศูนย์กลางการผลิตและทดสอบยาน Starship ได้ในเวลาไม่กี่ปีเอง
แล้วเป้าการผลิตนี่สิคะ ได้ยินมาว่าตั้งเป้าผลิตยาน Starship ให้ได้ถึงปีละ 1,000 ลำ
ครับ1,000 ลำต่อปี
เฉลี่ยก็วันละเกือบ 3 ลำเลยนะคะ
So yeah, not that long ago, there was basically nothing here.
ถูกต้องครับ ตัวเลขนี้มันสะท้อนสเกลที่
And in the space of about 5 or 6 years,
ไม่เคยมีมาก่อนในอุตสาหกรรมอวกาศเลยนะ
thanks to the incredible work of the SpaceX team,
คือถ้าเรา เทียบกับอุตสาหกรรมการบินปัจจุบัน อย่าง Boeing หรือ Airbus ที่
we've built a small city.
ผลิตเครื่องบินพาณิชย์
And we've built
ค่ะ
two
ก็ยังเทียบกันไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
gigantic one and just drive down the
ใน แง่จำนวน
ใช่ครับ
public highway and see it,
หรือถ้าเทียบเป็นน้ำ หนักรวมกับอุตสาหกรรมรถยนต์
which is pretty cool.
อย่างเทสลาเองก็ตาม
So
แม้ตัวเลขน้ำหนักรวมของรถยนต์อาจจะยังเยอะกว่า
then we progressed to where we are now,
แต่ว่าความซับซ้อนในการผลิตจรวดที่ต้องทนทานต่อสภาวะสุดขั้วในอวกาศเนี่ย
Starbase 2025.
มันคนละระดับกันเลย
อืม
So we're now at the point where we can produce a ship
การตั้งเป้า ผลิตในอัตรานี้ มันบอกอะไร เราเกี่ยวกับวิสัยทัศน์ของเขาอะ
roughly every 2 or 3 weeks.
มันบอกว่าเขาจริงจังกับเป้าหมายการส่งมวลสาร จำนวนมหาศาลไป
Now, we don't always produce a ship every 2 or 3 weeks because we are making design upgrades.
ยังดาวอังคารมากๆครับ คือถ้าจะสร้างอารยธรรมบนดาวดวงอื่นเนี่ย มันต้องขนส่งของไปเยอะ
But ultimately, we're aiming for the ability to produce 1,000 ships a year, so 3 ships a day.
มากๆ การผลิตยานในสเกลนี้จึงเป็นสิ่ง จำเป็นพื้น ฐานเลย มันแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้มองว่าเป็นแค่โครงการทดลอง แต่เป็นแผนการผลิตระดับอุตสาหกรรมจริง ๆ
ซึ่งเป้าหมาย
So that's where things are now.
สูงสุดที่เขาพูดถึง ตลอด
I'm standing in that building.
ก็ไม่ใช่แค่การส่งคนไปปักธงหรือไปสำรวจชั่วคราว แต่เป็นการสร้างอารยธรรมที่ยั่งยืนได้ด้วยตนเอง หรือ self-sustaining civilization บนดาวอังคาร เลย
And as I said,
ประเด็นนี้ สำคัญมากครับ
the cool thing for those out there watching this video is that you can actually just literally
คือคำว่า ยั่งยืนได้ด้วยตนเองเนี่ยมันมีความหมายลึกซึ้งกว่า แค่การตั้งแคมป์หรือฐาน
come here,
วิจัยนะ
drive down the road and see it,
ค่ะ มันหมายถึงอะไรคะในมุมมองของ SpaceX
which is the first time in history that that's been possible.
มันหมายถึงการสร้างสังคมที่มีโครงสร้างพื้นฐาน
So
มีแหล่งพลังงาน
all this cool stuff,
มีความสามารถในการผลิต อาหาร
that road on the
ผลิตเครื่องมือ
That highway
หรือแม้กระทั่งผลิตจรวดเพิ่มเองได้บนดาวอังคาร โดยพึ่งพาทรัพยากรจากโลกให้น้อยที่สุด หรือต้องพึ่งพาเลยในระยะยาว
โห ฟังดูเป็นเรื่องใหญ่มากๆ ทำไมเขาถึงต้องตั้งเป้าไปไกลขนาดนั้นคะ การมีฐานวิจัยแบบดวงจันทร์ไม่พอหรอ
เหตุผลหลักๆ ที่อีลอน มัสก์พูดเสมอก็คือ เพื่อความอยู่รอดของเผ่าพันธุ์มนุษย์ในระยะยาวครับ คือเป็นการกระจายความเสี่ยง เหมือนเราไม่ควรเก็บไข่ทุกใบไว้ในตะกร้าใบเดียว
หมายถึงความเสี่ยงจากภัยพิบัติบนโลกเหรอคะ
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติครั้งใหญ่ โรคระบาด สงครามนิวเคลียร์ หรือแม้กระทั่งภัยจากอวกาศ อย่างเช่นอุกกาบาตชนโลก การมีอารยธรรมมนุษย์ที่สามารถดำรงอยู่ได้ด้วยตัวเองบนดาวเคราะห์อีกดวงหนึ่ง ก็เหมือนเป็นการสร้างหลักประกันให้กับอนาคตของสติปัญญา หรือ consciousness ของมนุษย์
เข้าใจแล้วค่ะ คือเป็นการมองไปไกลมาก ๆ เพื่อความอยู่รอดเลย
ครับ การมีสองดาวเคราะห์ที่พึ่งพาตัวเองได้ มันเพิ่มโอกาสรอดของเราอย่างมหาศาลเลยครับ
ฟังดูยิ่งใหญ่จริง ๆ ค่ะ แต่การจะไปถึงจุดนั้นได้ มันก็ต้องอาศัยเทคโนโลยีก้าวสำคัญมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ ที่ยังต้องพัฒนาอีกเยอะ
ถูกต้องครับ มีเทคโนโลยีหลัก ๆ อยู่หลายอย่างที่ SpaceX กำลังทุ่มเทพัฒนาอย่างหนักเลย
อย่างแรกที่ได้ยินบ่อย ๆ คือเรื่องการนำกลับมาใช้ซ้ำอย่างรวดเร็ว หรือ rapid reusability อันนี้สำคัญยังไงคะ
สำคัญอย่างยิ่งยวดเลยครับ หัวใจของการทำให้การเดินทางไปอวกาศ หรือไปดาวอังคาร มันมีความเป็นไปได้ในเชิงเศรษฐศาสตร์ ก็คือการลดต้นทุนต่อเที่ยวบินลงมหาศาล ซึ่งกุญแจสำคัญคือการนำจรวดกลับมาใช้ซ้ำได้บ่อยๆ และรวดเร็วมาก
ไม่ใช่แค่ใช้ซ้ำได้ แต่ต้องรวดเร็วด้วย
ๆ ใช่ครับคำว่ารวดเร็วนี่สำคัญมาก คือไม่ใช่แค่บินกลับมาจอดได้ แต่ต้องสามารถเตรียมจรวดลำเดิมให้พร้อมปล่อยอีกครั้งได้ในเวลาอันสั้นมาก ๆ ที่เราเห็นเขาพยายามทำกับ booster หรือจรวดท่อนแรก โดยใช้แขนกลยักษ์ที่เรียกว่าเมคาจิล่าหรือที่เขาเรียกเล่น ๆ ว่าตะเกียบยักษ์นะครับ
อ๋อ ที่เป็นแขนใหญ่ ๆ ตรงฐานปล่อยใช่ไหมคะ ที่จะคอยรับ booster ตอนมันบินกลับมา
ใช่ครับ แนวคิดคือการจับ booster กลางอากาศ ก่อนที่มันจะลงจอด เพื่อให้มันกลับเข้าสู่แท่นปล่อยได้เลย ไม่ต้องมีขาตั้ง ไม่ต้องเสียเวลาขนย้าย ตั้งเป้าว่าจะลดเวลา turnaround time หรือเวลาเตรียมปล่อยครั้งต่อไปเนี่ยให้เหลือแค่ประมาณ 1 ชั่วโมงเท่านั้นเอง
ชั่วโมงเดียว จากปกติที่อาจจะต้องใช้เวลาเป็นเดือนๆหรือหลายสัปดาห์
ครับ ถ้าทำได้จริงนี่คือการปฏิวัติการเข้าถึงอวกาศเลยนะ มันจะทำให้ต้นทุนต่อกิโลกรัมที่ส่งขึ้นไปถูกลงมาก ๆ และทำให้การส่งยานจำนวนมาก ๆ เพื่อไปสร้างอาณานิคมบนดาวอังคารมันอยู่ในวิสัยที่เป็นไปได้
แต่ความท้าทายมันก็คงไม่ใช่แค่เรื่องการจับให้ได้ใช่ไหมคะ การตรวจสอบ การเตรียมความพร้อมให้บินซ้ำได้อย่างปลอดภัยในเวลาสั้น ๆ ก็น่าจะยากมาก
ยากมากครับ นั่นคือสิ่งที่เขากำลังทดสอบและพัฒนาอย่างหนักเลย ต้องมั่นใจว่าจรวดมันพร้อมบินซ้ำได้จริง ๆ โดยไม่ต้องยกเครื่องใหม่ทุกครั้ง นี่เป็นเรื่องของวิศวกรรมวัสดุ การออกแบบและระบบตรวจสอบที่ซับซ้อนมากๆครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วเทคโนโลยีสำคัญตัวต่อไปล่ะคะ เห็นพูดถึงเรื่องการเติมเชื้อเพลิงในวงโคจรหรือ orbital refueling
ครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับภารกิจไปดาวอังคาร
มันคืออะไรคะ เติมเชื้อเพลิงในวงโคจร
ลองนึกภาพตามนะครับ ยาน Starship เนี่ยมันใหญ่และหนักมาก การจะส่งมันจากโลกให้ไปถึงดาวอังคารโดยตรงเลย ต้องใช้พลังงานมหาศาล ซึ่งหมายถึงต้องบรรทุกเชื้อเพลิงไปเยอะมากๆ ทำให้บรรทุกสัมภาระหรือคนไปได้น้อยลง
อ๋อค่ะ
แนวคิดก็คือ แทนที่จะส่งทุกอย่างไปในครั้งเดียว ก็ส่งยาน Starship ลำที่จะเดินทางไปดาวอังคารเนี่ย ขึ้นไปรอในวงโคจรรอบโลกก่อน ให้มีเชื้อเพลิงพอแค่ขึ้นวงโคจร จากนั้นก็ส่งยาน Starship อีกลำหรือหลายลำ ที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนยานเติมเชื้อเพลิง แทงเกอร์ ตามขึ้นไป
เหมือนเครื่องบินเติมน้ำมันกลางอากาศเลยนะคะ แต่เป็นในอวกาศ
ประมาณนั้นเลยครับ คือยานแทงเกอร์จะขึ้นไปเทียบกับยานเดินทาง แล้วถ่ายโอนเชื้อเพลิง ซึ่งก็คือมีเทนเหลว Liquid Methane กับออกซิเจนเหลว Liquid Oxygen ให้กับยานเดินทางจนเต็มถัง
และพอเต็มถังก็มีพลังงานพอที่จะเดินทางไกลไปดาวอังคารได้
ถูกต้องครับ ด้วยวิธีนี้ยานที่เดินทางไปดาวอังคาร จะสามารถบรรทุกสัมภาระได้เต็มที่ประมาณ 100 ตัน หรืออาจจะมากกว่านั้นในอนาคต ซึ่งจำเป็นมากสำหรับการขนส่งอุปกรณ์สร้างอาณานิคม
เทคโนโลยีนี้เคยมีใครทำสำเร็จในสเกลนี้มาก่อนไหมคะ การถ่ายโอนเชื้อเพลิงเหลวปริมาณมาก ๆ ในอวกาศเนี่ย
ยังไม่มีการสาธิตในสเกลที่จำเป็นสำหรับ Starship มาก่อนเลยครับ นี่เป็นความท้าทายทางเทคนิคที่ใหญ่มาก ทั้งเรื่องการนัดพบในวงโคจร การเชื่อมต่อท่อ การถ่ายโอนเชื้อเพลิง cryogenic ที่อุณหภูมิต่ำมาก ๆ โดยไม่ให้รั่วไหลในสภาวะไร้น้ำหนัก ทั้งหมดนี้ต้องทำให้ได้จริงและน่าเชื่อถือ
แล้ว SpaceX ตั้งเป้าจะทดสอบเรื่องนี้เมื่อไหร่คะ
ตามแผนที่อีลอน มัสก์บอกไว้ล่าสุด เขาตั้งเป้าว่าจะสาธิตการเติมเชื้อเพลิงในวงโคจรให้สำเร็จภายในปีหน้าครับ ถ้าทำได้นี่ก็จะเป็นอีกก้าวใหญ่มากๆ ไม่ใช่แค่สำหรับดาวอังคารนะ แต่สำหรับภารกิจไปดวงจันทร์ หรือการเดินทางในอวกาศห้วงลึกอื่น ๆ ในอนาคตด้วย
ค่ะ ฟังดูเป็นกุญแจสำคัญจริง ๆ แล้วอีกเรื่องที่ได้ยินว่าเป็นความท้าทายมาก ๆ คือแผ่นกันความร้อนที่นำกลับมาใช้ซ้ำได้ หรือ reusable heat shield
โอ้โห อันนี้เรียกว่าเป็นหนึ่งในโจทย์ที่หินที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ
ทำไมถึงยากขนาดนั้นคะ ยานอวกาศอื่น ๆ อย่างกระสวยอวกาศก็มีแผ่นกันความร้อนใช่ไม่ใช่เหรอคะ
มีครับ แต่กระสวยอวกาศใช้แผ่นกระเบื้องเซรามิกหลายหมื่นชิ้น ซึ่งมันเปราะบาง แล้วก็ต้องมีการตรวจสอบ ซ่อมแซมหรือเปลี่ยนใหม่เยอะมากหลังการบินแต่ละครั้งทำให้มีค่าใช้จ่ายสูงและใช้เวลานาน แต่สำหรับ Starship เนี่ย ด้วยแนวคิดเรื่อง rapid reusability เขาต้องการแผ่นกันความร้อนที่ทนทานมาก ๆ สามารถทนต่อความร้อนมหาศาลตอนกลับเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลกด้วยความเร็วสูงมาก ๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยแทบต้องซ่อมแซมเลย
ความร้อนมันสูงขนาดไหนคะตอนกลับเข้าโลก
อุณหภูมิที่ผิวของยานอาจสูงถึงประมาณ 1,500 องศาเซลเซียสหรือมากกว่านั้นครับ เกิดจากการเสียดสีกับอากาศด้วยความเร็วระดับหลายหมื่นกิโลเมตรต่อชั่วโมง วัสดุต้องทนความร้อนและความดันมหาศาลนี้ได้โดยไม่เสียหาย
แล้ว Starship ใช้แผ่นกันความร้อนแบบไหนคะ เห็นเป็นสีดำๆหกเหลี่ยม
ให้ทนทานต่อการขยายตัวและหดตัวจากความร้อนได้ แต่ความท้าทายคือการทำให้มันทนทานพอที่จะใช้ซ้ำๆได้หลาย ๆ ครั้งโดยไม่ต้องบำรุงรักษามากนัก และที่สำคัญคือต้องมั่นใจได้100%ว่ามันจะทำงานได้สมบูรณ์ทุกครั้ง เพราะความผิดพลาดแม้แต่น้อยนิดกับระบบกันความร้อนหมายถึงหายนะของยานและลูกเรือเลย
อืม น่ากังวลเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วยังมีความซับซ้อนเพิ่มอีก คือแผ่นกันความร้อนนี้ไม่ใช่แค่ต้องใช้ตอนกลับเข้าบรรยากาศโลกเท่านั้น แต่ยังต้องใช้ตอนที่ยานจะลงจอดบนดาวอังคารด้วย ซึ่งบรรยากาศของดาวอังคารเนี่ยมันเบาบางกว่าโลกมาก และส่วนใหญ่เป็นคาร์บอนไดออกไซด์ CO2 ซึ่งมีคุณสมบัติทางเคมีและความร้อนแตกต่างจากบรรยากาศโลกที่มีไนโตรเจนกับออกซิเจนเป็นหลัก
อ๋อ คือต้องออกแบบให้ใช้ได้กับทั้งสองบรรยากาศเลย
ใช่ครับ มันต้องทนทานต่อสภาวะที่แตกต่างกันได้ นี่เป็นสาเหตุที่ยังไม่มีใครสามารถสร้างระบบกันความร้อนที่นำกลับมาใช้ซ้ำได้อย่างสมบูรณ์แบบจริง ๆสำหรับการเดินทางกลับจากอวกาศด้วยความเร็วสูงซ้ำๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับภารกิจดาวอังคาร
SpaceX ก็เลยต้องค่อยๆ พัฒนาทดสอบไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เขาใช้วิธีการทดสอบซ้ำแล้วซ้ำเล่า เรียนรู้จากความผิดพลาด ปรับปรุงไปเรื่อยๆ เราถึงเห็นการทดสอบปล่อยยาน Starship หลายครั้งที่ผ่านมา บางครั้งก็จบลงด้วยการระเบิด แต่นั่นคือส่วนหนึ่งของกระบวนการพัฒนาแบบวนซ้ำ iterative development ของเขาครับ
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้มาถึงหัวใจสำคัญที่ขับเคลื่อนทั้งหมดนี้ คือเครื่องยนต์ Raptor ใช่ไหมคะ เห็นว่ามีรุ่นใหม่ด้วย
ใช่ครับ เครื่องยนต์ Raptor ถือเป็นหัวใจหลักของ Starship เลย ตอนนี้เขาพัฒนามาถึงรุ่นที่เรียกว่า Raptor 3 แล้วครับ
มันมีอะไรพิเศษบ้างคะ Raptor 3 เนี่ย
อีลอน มัสก์บอกว่ามันเป็นเครื่องยนต์ที่ปฏิวัติวงการเลยนะ คือมีการปรับปรุงหลายอย่างมาก อย่างแรกคือมันทรงพลังมากขึ้น ให้แรงขับสูงขึ้น ในขณะที่น้ำหนักเบาลง แล้วก็ออกแบบให้เรียบง่ายขึ้น ลดชิ้นส่วนลง ซึ่งน่าจะช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือได้
และที่บอกว่าต้องใช้แผ่นกันความร้อนที่ฐานเครื่องยนต์แล้ว
ใช่ครับ อันนี้น่าสนใจมาก คือ Raptor รุ่นก่อนๆ ยังต้องมีระบบป้องกันความร้อนที่ซับซ้อน ตรงบริเวณฐานเครื่องยนต์ แต่ Raptor 3 ถูกออกแบบใหม่ทำให้ทนทานต่อความร้อนได้ดีขึ้นมาก จนอาจจะไม่จำเป็นต้องมีแผ่นกันความร้อนตรงนั้นเลย ซึ่งช่วยลดน้ำหนัก ลดความซับซ้อน แล้วก็ลดเวลาในการเตรียมการสำหรับเที่ยวบินต่อไปได้อีก
โห ฟังดูเหมือนเป็นก้าวกระโดดเลยนะคะ
ครับ อีลอน มัสก์ถึงกับบอกว่ามันดูเหมือนเทคโนโลยีต่างดาว Alien Technology เพราะมันก้าวหน้าไปกว่าเครื่องยนต์จรวดทั่วไปมาก ทั้งในแง่ประสิทธิภาพ แรงขับต่อน้ำหนัก และความน่าเชื่อถือที่ตั้งเป้าไว้
การพัฒนาเครื่องยนต์ให้ดีขึ้นมันส่งผลต่อภาพรวมของภารกิจยังไงบ้างคะ
ส่งผลโดยตรงเลยครับ เครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น และน่าเชื่อถือมากขึ้น หมายความว่ายาน Starship จะสามารถบรรทุกน้ำหนักได้มากขึ้น บินได้ไกลขึ้น และมีโอกาสสำเร็จของภารกิจสูงขึ้น มันเป็นพื้นฐานที่ทำให้เทคโนโลยีอื่น ๆ อย่างการนำกลับมาใช้ซ้ำหรือการเติมเชื้อเพลิงในวงโคจร มันเป็นไปได้จริง และคุ้มค่าครับ
ค่ะ ฟังดูแล้วเทคโนโลยีแต่ละอย่างนี้ก็สุดยอดทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วภาพรวมกรอบเวลาที่เขาวางไว้ล่ะคะ พอจะเห็นภาพไหมว่าจะได้เห็นอะไรเมื่อไหร่
ครับ แผนคร่าวๆที่อีลอน มัสก์พูดถึงล่าสุดก็คือ เขาอยากจะเริ่มภารกิจส่งยาน Starship แบบไร้คนขับไปดาวอังคารก่อน อาจจะเร็วที่สุดคือส่งในช่วงหน้าต่างการเดินทางที่เหมาะสมครั้งถัดไป ซึ่งก็คือช่วงปลายปีหน้า 2026 เพื่อให้ยานไปถึงดาวอังคารในปี 2027
ปี 2027 ก็อีกไม่กี่ปีเองนะคะ ส่งไปทำอะไรก่อนคะ
อาจจะเป็นการส่งอุปกรณ์ หรือแม้กระทั่งส่งหุ่นยนต์คล้ายมนุษย์ที่เขาพัฒนาอยู่ อย่าง Optimus นะครับ
อ๋อ หุ่นยนต์ Optimus
ใช่ครับ ส่งไปเพื่อสำรวจเบื้องต้น ทดสอบการทำงานบนพื้นผิวดาวอังคาร หรืออาจจะเริ่มเตรียมพื้นที่สร้างโครงสร้างพื้นฐานง่ายๆ รอมนุษย์ตามไป
แล้วภารกิจส่งมนุษย์ล่ะคะ
หลังจากภารกิจไร้คนขับประสบความสำเร็จ และได้ข้อมูลมากพอ ก็จะตามด้วยภารกิจส่งมนุษย์ครับ ซึ่งยังไม่ได้ระบุปีที่แน่ชัด แต่เป้าหมายคือเริ่มสร้างฐานที่มั่น เริ่มสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับการอยู่อาศัยระยะยาว
แล้วเป้าหมายระยะยาวที่พูดถึงการส่งมวลรวม 1 ล้านตันไปดาวอังคารล่ะคะ อันนั้นคือเพื่ออะไร
ตัวเลข 1 ล้านตันนั้น คือปริมาณมวลสารที่อีลอน มัสก์ประเมินว่าจำเป็นต้องส่งไป เพื่อสร้างอารยธรรมที่สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างแท้จริงบนดาวอังคารครับ คือต้องมีทั้งคน วัสดุ อุปกรณ์เครื่องจักร โรงงาน แหล่งพลังงาน ทุกอย่างที่จำเป็นในการสร้างเมืองหรือสร้างสังคมขึ้นมาใหม่บนนั้น
1 ล้านตัน ฟังดูเป็นตัวเลขที่มหาศาลมากๆเลยนะคะ
มหาศาลจริง ๆ ครับ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงต้องตั้งเป้าผลิต Starship ให้ได้ปีละเป็นพันลำ และต้องให้มันนำกลับมาใช้ซ้ำได้อย่างรวดเร็วมาก ๆ เพราะต้องอาศัยเที่ยวบินจำนวนนับไม่ถ้วนเลย กว่าจะขนส่งมวลสารขนาดนั้นไปถึงดาวอังคารได้
นั่นนำไปสู่แนวคิดที่น่าสนใจมาก ๆ ที่เคยได้ยินเขาพูดถึง คือโอกาสในการออกแบบอารยธรรมใหม่ หรือ Recompare Civilization บนดาวเคราะห์ดวงใหม่
ใช่ครับ อันนี้น่าสนใจมากในเชิงปรัชญาและสังคมวิทยาเลยนะ คือการไปเริ่มต้นบนดาวอังคาร มันไม่ใช่แค่การย้ายที่อยู่ แต่มันเหมือนกับเราได้โอกาสในการกดปุ่ม reset แล้วลองออกแบบหรือ compile อารยธรรมขึ้นมาใหม่
หมายความว่าเราอาจจะไม่ต้องทำตามรูปแบบเดิมๆเหมือนบนโลกใช่ไหมคะ
อาจจะเป็นอย่างนั้นครับ เราอาจจะได้ทบทวนโครงสร้างสังคม กฎหมาย ระบบเศรษฐกิจ หรือแม้กระทั่งค่านิยมวัฒนธรรม ว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับสภาพแวดล้อมใหม่บนดาวอังคาร อะไรคือสิ่งที่ควรจะปรับปรุงจากบทเรียนบนโลก มันเป็นโอกาสในการสร้างสังคมในอุดมคติ หรืออย่างน้อยก็ลองผิดลองถูกกับแนวคิดใหม่ ๆ ได้ อย่างที่ไม่เคยทำได้มาก่อน
ฟังดูเป็นทั้งโอกาสและความท้าทายที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ
ครับ มันเปิดคำถามมากมายเลยว่า อารยธรรมบนดาวอังคารควรจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร ใครจะเป็นคนตัดสินใจ และมันจะส่งผลกระทบกลับมายังโลกอย่างไรบ้าง เป็นเรื่องที่น่าติดตามอย่างยิ่งครับ
ค่ะ สรุปการพูดคุยของเราในวันนี้ SpaceX กำลังเดินหน้าเต็มกำลังจริง ๆ กับแผนการที่เรียกว่าทะเยอทะยานสุดๆ ในการตั้งรกรากบนดาวอังคารนะคะ
ครับผม
ทั้งหมดนี้ต้องอาศัยการผลิตยาน Starship ในสเกลที่ไม่เคยมีมาก่อน ควบคู่ไปกับการพัฒนาเทคโนโลยีก้าวกระโดดหลายอย่าง ทั้งการนำกลับมาใช้ซ้ำได้อย่างรวดเร็ว การเติมเชื้อเพลิงในวงโคจร และแผ่นกันความร้อนที่ทนทานมาก
ใช่ครับ โดยมีเป้าหมายระยะยาวที่ชัดเจนคือ การสร้างอารยธรรมมนุษย์แห่งที่ 2 ที่สามารถยั่งยืนได้ด้วยตัวเองบนดาวอังคาร
ๆ ค่ะ ซึ่งก็น่าสนใจนะคะว่า การที่เราทุ่มเททรัพยากร ความสนใจและความพยายามอย่างมหาศาลไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ระดับนี้ มันจะมีผลกระทบอะไรตามมาบ้าง
นั่นเป็นประเด็นชวนคิดทิ้งท้ายที่ดีเลยครับ นอกเหนือจากความท้าทายทางวิศวกรรมและทรัพยากรที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย มันอาจจะก่อให้เกิดคำถามหรือความท้าทายใหม่ ๆ ที่เราอาจจะยังนึกไม่ถึงก็ได้นะครับ
เช่นเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็อาจจะเป็นคำถามเชิงจริยธรรม เกี่ยวกับการใช้ทรัพยากรของดาวดวงอื่น หรือผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมบนดาวอังคาร ถ้ามีสิ่งมีชีวิตพื้นเมืองอยู่แม้เป็นแค่จุลินทรีย์ หรือแม้แต่คำถามเกี่ยวกับโครงสร้างอำนาจ การปกครองของอาณานิคมในอนาคต หรือผลกระทบต่อสังคมบนโลกเอง ที่อาจจะเกิดความเหลื่อมล้ำมากขึ้น ระหว่างคนที่ไปกับคนที่อยู่
อืม จริงด้วยค่ะ เป็นประเด็นที่ซับซ้อนแล้วต้องคิดกันอีกเยอะเลยนะคะ
ครับ มันคือการที่เรากำลังร่วมกันกำหนดทิศทางอนาคตของมนุษยชาติ ในรูปแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ก็เป็นเรื่องที่ต้องจับตามอง ขบคิด และถกเถียงกันต่อไปอย่างแน่นอนครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะคะ ที่มาให้ข้อมูลและมุมมองที่น่าสนใจเกี่ยวกับการเดินทางสู่ดาวอังคารของ SpaceX ค่ะ
ยินดีครับ ขอบคุณครับ
Into an Earth-like planet. And we want to get to the point where we're transferring over a million tons at every Mars transfer window. And then that's like a serious civilization. A megaton per transfer window. So, yeah, I have a lot of spaceports. I mean, because of the fact that you can't fly there continuously and you have to transfer in these windows, you'd have a gathering of 1,000 ships or 2,000 ships or more than that. So we have this kind of like Battlestar Galactica feel where all these ships are in orbit waiting to depart, and then they'd all depart.
I look at, I think, an amazing image of all these ships departing at once. And then you're going to need, obviously, a lot of launch pads, a lot of landing pads on Mars. Or you'll need to move the ships off the landing pad pretty fast. So if you got, I don't know, a few thousand ships inbound, probably need at least a few hundred pads, landing pads. And anyway, we'll solve that problem later. So, yeah, anyway, this is like an incredible thing to have like this amazing city on Mars, the first city on another planet, and a new world.
เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย 4 ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ 1. กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป 2 สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง 50 บาทต่อเดือนเท่านั้น 3 ผ่าน QR Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ 4 ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ